กุ้งสดๆตัวใสๆพี่น้องเลย อืม ครับ อืม กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับซ่องวานิดาพาแซบ ห่างหายไปโดนพี่น้องเลยเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้มา เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้ลงคลิปลงหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้สาววานิดาพามาจวด ตำหมักต้องพี่น้องเลย อ้า ตำหมักต้องกุ้งสดคิดอยากมื้อนี้ ตื่นนอนมาคิดอยากกินส้มใส่กุ้งสดแล้วก็ ใส่กระปูน้อยพร้อมกระปูนาน้อยตำใส่ผักขะแยงป้าต๊ะ ซีมึงกันเด้อ ตำเองพี่น้องเอ้ย แกมผักขะแยงมีสองแบบอันนี้ผักขะแยงอัน หน้าบ้านเฮาอันนี้ผักขะแยงแบบผักขะแยงเวียดใส่ต้มปลาคอต้มปลาแบบเวียดนะ อันนี้มันสาววนิดาสั่งมา กินแก้มกับจามปิ้งจามปิ้งเอ็น กับผักเพิ่นเอาให้นี่ก็มีแจ่วเพิ่น มาพี่น้องมาจวดๆน้ำกันมาแซ่บๆกับสาววนิดาเด้อ ป้าโต คำแรกมึงดู นี่กระปูนา ตัวน้อยๆงามๆในมันบ่นี่ ดูในมัน โอ้ใส่มะเขือแน่ใส่ผักขะแยงพร้อม ตำเองพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงแบบเวียด อันนี้แบบลาว แซ่บคือกัน ไอ้ตัวนี้กิน กินบ่หอมเท่าบ้านเฮา พาตัว ตักไปใส่กันเจอแต่กุ้ง กุ้งสดๆตัวใสๆพี่น้องเลย อืม ครับ ตัวพอดีพอดี อืม เป็นมึงอยู่ แต่ว่าร้านนี้ร้านแซ่บร้านดัง แซ่บแท้ นี่เป็นเหยื่อ เอิ้นเหยื่อเนาะคนลาวเอิ้นแบบซอย ซอยหมักปีซอยผักกะหล่ำ ซอยผักหอม ผักขาวทอง เอิ้นแบบเหยื่อผักกับนะ อืม ถุงวินตำ <coughs> กราบสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยเนี่ยเด้อ กราบขออภัยเพิ่นผู้ที่บ่กินดิบ อืม สาววนิดาตำกุ้งสดเด้ <coughs> คนไทยสิเอิ้น หมักต้องนี่เอิ้นกระท่อนเนาะคนลาวเอิ้นหมักต้อง กินกุ้งเด้งหวานครับ แซ่บเลย มาจวดน้ำกันพี่น้อง ยามแรง ตะแลดเออตะแลดว่ะ แดด แดดกำลังแยงตา อืม แซ่บ แซ่บค่ะ มาผู้เดียวมื้อนี้ค่ะพี่น้องเบาเคนคาเวียก บ่ได้เข้านำ <coughs> บ่ได้มาหลายมื้อก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง ติดภารกิจหลายช่วงนี้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยว่าง ใส่เด้งครับ เข้ากันเข้ากันอยู่ เมนูนี่ครั้งแรกได้ที่กินตำหมักต้องใส่กุ้งสด <laughs> เคยจะตำหมักต้องใส่กระปูพี่น้องเลย คิดอยากอ่ะลองจวดเบิ่งก่อนนะว่ะ หมักต้องก็ยังแพงพี่น้องเอ้ยนอกฤดู โลห้าสิบพัน พันคิดเป็นเงิน บาทกับโลละร้อยบาท ยังบ่ฮอดฤดูนะพี่น้อง เอิ้นตำต้องนอกฤดูอยู่ช่วงนี้ <coughs> แซ่บคักพี่น้องจามหัน อ๋อ นี่คือมารบกวนค่ะแท้เพิ่นนี่ เพิ่นได้กินปลาแดกเนาะ อ๋อ กินแบบคนหิวเลยเนาะพี่น้องเนาะ สองตัว ไปเทื่อละสองตัว อืม บา ให้เป็นสีลมๆพี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นช่วยๆอยู่ เอฟ ซี ทางไหนที่ รับชมคลิปสาววานิดากันใต้ คอมเมนต์มามาใต้คลิปเลยเด้อว่า รับชมอยู่ อยู่ชายบ้านใดเมืองใดแขวงใด สาววานิดาพอจะได้รู้ <coughs> อยู่ทางบ้านทางเซโปนที่ เพิ่นลงหลิ่นเซหลายแล้วได้พี่น้องทางบ้าน ทางเมืองเซโปนพี่นะหัวเซบางเหียง สาววานิดาก็ลงดุอยู่ มันไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง <coughs> คนลงขายเครื่องหลายหลาย สาววานิดาก็หิวแฮงเนาะ ตอนนี้ก็ เว้าก็บ่อยากถึก แซ่บพี่น้องผักนี่ค่ะ ของคู่กันนะพี่น้อง <coughs> ต้องกับผักขะแยง กับปูนาน้อย พี่น้องลองไปตำกินเบิ่งเด้อ เห็นคือสาววานิดา อืม ขอโทษขออภัย <laughs> ตำใส่กุ้งสด แก้มกับผักขะแยงค่ะก่อนยัง ตะเวนกำลังแยงตาพี่น้อง <coughs> ชิ้นกุ้งก็หวานจ้วยจ้วย ทำเองก็แซ่บเองเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บ่มีไผติ บ่ได้ติไผอีก <coughs> กุ้ง เออ ปู ทางทางนี้มีความกรอบคักกว่า แซ่บจนเลียมือ ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะสงกรานต์ปีนี้คือสิม่วน หลังจากที่เรา <coughs> บ่ได้ลิ้นหลายปี สามปีเนาะพี่น้อง โควิด สู้กับพยาธิโควิดบ้าง ปีนี้ <coughs> ลิ้นเต็มที่พี่น้อง แต่ก็ระมัดระวังเลยเด้อพี่น้องเด้อ การลิ้นการกินให้มีสติว่ะ มีสติการไปการมา แซ่บพี่น้อง บ้างตัว เบาเคนมาอยู่เนาะ เบาเคนมาเข้ามานำ มาพี่น้องเอ้ย สิอยู่ๆแล้วอิ่มแล้ว มาซ้ำกุ้งนี่ อืมก็พี่น้องเอ้ยหาก็เห็น ลืมโซพี่น้องปลาแดกตอนบักใหญ่ เอาไว้เป็นมก มกกับข้าวจำแจ่วป้าตัว มาคำสุดท้าย อืม หวาน เนื้อกุ้งหวาน อืม ผักขะแยงนี่เข้ากันคักหอม อืม ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง อืม <coughs> ไก่ก็มีขันยามแลงเนาะพี่น้อง นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจที่ ให้เกียรติติดตามสาววานิดาแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปเนาะ ขอฝากช่องวานิดาพาแซ่บเด้อพี่น้อง ห่างหายไปโดนก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาววานิดาแน่สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี